เอาละครับก็สวัสดีครับผมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Seal M กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับเราเคยสงสัยไหมครับผมว่าอาชีพที่เราเล่นเนี่ยเราควรจะใส่ของอะไรดีหรือว่าใส่ของเซตไหนดีนะครับผม ก็ถ้าสงสัยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้นะครับผมว่าอาชีพไหนนะครับผมเหมาะกับของเซตอะไรนะครับแล้วก็วิธีสร้างของเนี่ยสร้างยังไงหาของจากไหนนะครับผม ประมาณนี้ โอเคครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า NPC ที่คราฟของแล้วนะครับผม หรือว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆมันเนี่ยอันนี้เห็นไหมไอคอนตรงกลางข้างล่างเนี่ยที่เป็นรูปค้อนเนี่ยกดไปเลย แล้วมันก็จะวิ่งไปหา NPC นะครับผม โอเคผมก็จะกดเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บ โอเคพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีพวกอาวุธต่างๆนานาใช่ไหมครับผมว่าของอาชีพอะไรบ้างนะครับผมอย่างอันแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นของ Warrior นะครับผมเนี่ยเราสังเกตจากรูปดาบตรงนี้ได้เลยนะมันเป็นดาบเดียวน่าจะ Warrior นะครับส่วนที่เป็นดาบกาโร่เนี่ยอันเนี้ยก็น่าจะเป็นของ Knight นะครับผมส่วนที่เป็นสามง่ามอันเนี้ยก็น่าจะเป็น Jester ของผมนั่นเองนะครับ ส่วน2อันนี้นะครับผมก็จะเป็นของพระกับ Mage นะครับผม ประมาณนี้ แล้วถ้าเราสงสัยเนี่ยว่าเราจะใส่ของอะไรดีนะครับก็คือในหน้าอาวุธเนี่ยคือเราใส่ของอาชีพเราได้เลยนะครับผม คือตรงเนี้ยมันจะไม่ได้มีการเป็นเซตนู่นนี่นั่นอะไรนะคืออาวุธเนี่ยเราสามารถเลือกใส่ของเราได้เลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นอาชีพ Jester นะครับผมก็คืออันนี้นะครับอันกลางนี่แถวกลางนี่เลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูที่ของนะครับผมว่าของเนี่ยมันใช้อะไรในการค้าบ้างนะครับผมผมก็จะกดมาที่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้มันก็จะใช้มีด1อันนะครับผมแล้วก็ใช้ของอีก 2-3 อย่างตรงนี้นะครับผมเห็นไหม ถ้าเราอยากรู้เนี่ยว่าของได้จากไหนนะครับผมเราจิ้มไปที่ของได้เลยนะเดี๋ยวผมจะจิ้มไปที่มีดก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูว่ามีดเนี่ยมันหาจากไหนได้นะครับ แล้วพอมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีคำว่าได้จากตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็กดไปได้เลยนะแล้วเราก็ดูได้เลยนะเนี่ยคือมันจะหาได้จาก2 map นะครับผม ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นรายชื่อ monster นะครับที่เราเนี่ย สามารถ drop จากมันได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน2อันนี้นะครับก็คือหาได้จากการเอาของไปแลกนะครับผมหรือว่าจากการตกปลาก็หาได้นะอันนี้นะครับผม คือผมไม่แน่ใจว่ามันกดดูได้หรือเปล่าว่าได้จากไหนนะครับแต่เหมือนผมกดแล้วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับผมมันไม่ขึ้นอะไรเลยแต่ถ้ากดรูปมีดเนี่ย มันจะขึ้นนะครับว่าของเนี่ยมันจะได้มาจากไหนคือเราจะสามารถดูได้นะ ประมาณนี้เราก็ไปเลือกคราฟกันได้ตามใจชอบเลยนะครับผมก็ตามอาชีพเราเลยนะครับผมตรงนี้ โอเค ต่อไปเราไปที่เสื้อผ้ากันแล้วกันนะครับผม คือเกมนี้มันมีอาชีพทั้งหมดอยู่ 5 อาชีพใช่ไหม แต่เสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 3 เซตนะครับผมเห็นไหม ซึ่งเซตแรกเนี่ยก็จะเป็นเซตของสายแท้งนะครับผมหรือว่าเซตของ Knight นั่นเองนะครับผม ส่วนเซตที่2เนี่ยก็จะเป็นของWarrior นะครับผมแล้วก็Jester นะครับผมก็คือเซตเนี่ยจะเป็นเน้น cri นะครับผม ส่วนเซตที่3เนี่ยก็จะเป็นของ Mage นะครับผมก็คือแบบเน้น Mage ATK อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราอยากรู้เนี่ยเรากดจิ้มไปที่ของนะครับผมแล้วเราก็กดเทียบอุปกรณ์ได้เลยนะครับเห็นไหมคราวนี้มันก็จะบอกแล้ว เห็นไหม Max HP เห็นไหมแล้วก็มี shield นะครับผมเพิ่มอีก 10% นะครับแล้วก็การใส่ครบเซตนี่เห็นไหมมันจะบวกเลือดนะครับผม บวก damage resist ก็คือแบบคือใส่แท้งเลยนะครับผมแล้วก็มีต้าน cri ด้วยคือดูแค่นี้คือเราก็รู้เลยนะว่ามันเป็นของสายแท้งนั่นก็คือของ Knight นั่นเองนะครับผม ต่อไปเรามาดูอันนี้นะครับของ Jester นะเดี๋ยวเราไปดูกันกดเทียบ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้มันก็จะบวก accuracy cri นะครับผมก็คือมันจะบวกอัตรา critical นะครับไอ accuracy cri เนี่ยมันคืออัตรา critical นะเปอร์เซ็นต์ critical ส่วนเซตเนี่ยเห็นไหมมันจะบวกที่ accuracy อีกนะครับผมแล้วก็บวกโจมตีกายภาพนะแล้วก็บวก cri damage นะครับผม ประมาณนี้เลยถ้าเราใส่ครบเซตของมันเนี่ยก็จะบวกประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ต่อไปมาเซตสุดท้ายนะครับผมก็คือเซตของ Mage นะครับผมหรือว่าเซตของพระนั่นเองนะเรากดเทียบอุปกรณ์ได้เลยพอกดเทียบเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นป่ะมันก็จะบวก MP HP นะครับผมส่วนถ้าเราใส่ครบเซตเนี่ยมันก็จะบวก Max MP เห็นไหมแล้วก็บวก Mage Damage นะครับผมแล้วก็มี Crit Accuracy นะครับผมมันก็จะบวกตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Mage กับพระนะครับผม ซึ่งของเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะเห็นไหมมันก็จะขึ้นเหมือนแบบหน้าอาวุธเลยนะครับผมแล้วก็กดไปที่ของได้เลยนะแล้วเราก็ เอ๊ะทำไมผมกดไม่ขึ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยคือมันกดไปที่ของได้นะครับผมเรากดไปที่ของเนี่ยแล้วเราก็ไปกดที่ ตรงได้จากได้เลยนะครับผมแล้วเราก็ดูมันนะว่ามันได้จากไหนนะครับผม แต่ผมเนี่ยไม่รู้เป็นไรกดไม่ขึ้นนะแต่ทุกคนเนี่ยลองไปกดดูได้เลย คราวนี้พอเรามาเซตที่เลเวลสูงขึ้นนะครับผมเห็นไหมเซตที่เลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมีแค่3เซตเหมือนกันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังงงอยู่นะครับผมก็ลองมาดูคลิปนี้แล้วก็ดูตามได้เลยนะครับผมจำเลยว่าอันแรกเนี่ยคือเซตแท้งนะอัน2เนี่ยคือเซต damage เซต cri ของ พวก Warrior กับ Jester นะครับส่วนเซตที่3เนี่ยก็จะเป็นของ Mage กับพระนะครับผม ประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหา ของตรงนี้นะครับผมเห็นไหมไอของชิ้นเนี้ยว่ามันเนี่ยหาได้จากตรงไหนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมว่าไอชิ้นเนี้ยมันหาได้จากไหนนะแต่ผมเนี่ยได้มาจากการตกปลานะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปดูกันมันมีที่ให้แลกอยู่แน่นอนนะครับผมโอเคว่าแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ผมจะวิ่งไปนะ มันน่าจะอยู่ที่ NPC ที่เป็นตัวกระดานบอร์ดนะครับผมบอร์ด quest อ่ะ น่าจะตัวนี้ปะrequest board โอเค ชื่อ NPC ตัวนี้นะผมก็จะกดดูไปเลย มันก็จะมีของแล้วนะครับผมว่าเราจะแลกอะไรนะ นั่นอยู่ไหน นี่ ของชิ้นนี้อยู่นี่นะครับผมซึ่งใช้ลูกกวาดในการแลกนะครับผม25อันนะแลกได้อันหนึ่งนะครับผมอันนี้คือของหนึ่งอย่างละที่เราสามารถแลกได้จากร้านนี้นะครับผมโอเคก็ร้านนี้จะเหมือนมีแค่นี้นะครับผมที่เราเนี่ยต้องมาแลกของในการ craft อาวุธ craft อุปกรณ์ของเรานะครับผม โอเคต่อไปนะครับก็คือร้านนี้เลย ไปที่มุมซ้ายล่าง map ของ Elim นะครับผม วิ่งไปเลย แล้วเราก็มาที่คนนี้นะครับผมเนี่ยโคริโกเนี่ยแล้วเรากด pop up ตรงนี้ไปเลยนะครับพอเรากดเข้ามาเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมอันนี้มันคือของที่เราใช้ในการสร้างอาวุธนะครับผม ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นของที่ใช้ในการสร้างเสื้อนะครับผมสร้างหมวกสร้างรองเท้านู่นนี่นั่นนะครับผมตรงนี้เลย ซึ่งมันใช้ดวงตานี้นะครับผมในการแลกนะครับ แล้วถ้าถามว่าดวงตาเนี่ยมันได้จากไหนนะครับผมก็คือมันจะได้จากการลง dungeon รายวันนะครับผมหรือว่า dungeon อันนี้นั่นเองนะครับ dungeon อันนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นกล่องนี้นะเห็นไหมมันมีรูปตาด้วยเห็นปะซึ่งมันจะสุ่มให้เรานะครับผมไอ้กล่องเนี่ยคือบางทีผมเปิดแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็แล้วแต่ดวงนะมันก็ไม่ได้หายากและมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผม โอเค แล้วมันก็มีอีกอันนึงนะครับผมที่ผมลืมบอกนะก็คือในนี้เลยเรากดไปที่3ขีดนะครับแล้วเราก็ไปที่ Item Exchange นะครับผมแล้วเราก็เลือกมาที่Material หรือเปล่า เห็นไหมตรงนี้มันก็จะมีของนะครับผมนี่เห็นปะซึ่งเนี่ยเรามาซื้อตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งการซื้อเนี่ยมันจะใช้เพชรสีแดงในการซื้อนะครับซึ่งเพชรสีแดงเนี่ยเราก็อาจจะต้องเติมเงินนะครับผมหรือว่าขายของอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะได้เพชรสีแดงมานะครับผม ประมาณนี้เลย โอเคครับก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเซตตัวละครนะครับผมหรือว่าเซตไอเทมมันเองนะแล้วก็ไปดูเอาแล้วกันว่าเราเนี่ยเล่นอาชีพไหนแล้วก็เหมาะกับเซตไหนนะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้แนะนำไปแล้วนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมและถ้าผมผิดพลาดประการใดไปนะผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผมและถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องไปแล้วครับผมไปแล้วบ๊ายบาย